สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน เช้าวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ นี่เป็นวันทำงานของอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้ต้องไปทำงานแล้วแต่เช้านะฮะ รีบตื่นกันนะครับผม ใครที่ทำงานไกลต้องรีบตื่นหน่อยนะฮะ ไปเช้าๆประมาณนี้รถจะไม่ติดนะฮะ แต่ว่าหลัง7 โมงนี่จะติดแล้วนะฮะ นี่รีบตื่นกันเช้าๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะ นี่คือเป็นแถวหมู่บ้านผมนะฮะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีฝนไหมวันนี้นะฮะเพราะว่านี่ฮะแต่ว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากนะครับ นี่เช้าๆเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะฮะนี่นะฮะจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะนี่บรรยากาศนี่ไปพาไปดูร้านน้องส้มกันนะฮะนี่คุณยายจิตคุณยายติ๋มนะฮะคุณยายติ๋มมาแล้วเนี่ย
ไปออกยูทูบเบอร์เห็นปะ ยูทูบเบอร์น้ำไม่อาบไม่ต้องเลย
เออ
ยูทูบเบอร์อ้าวสวัสดีค่ะคุณยายเมื่อไหร่คะ
นี่ตัดบวบน้องส้มมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
ตัดบวบมาแล้วครับน้องส้ม
โอ้พอตัดผมแล้วหน้าเหมือนเด็กเลยทีเนี้ย
นี่นะฮะ กับข้าวน้องส้มนะ
นี่ค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ลูกค้าคนแรกคนที่น่ารักมากของหนู่เนี่ย
นี ลูกค้ามาแล้ว นี่ลูกค้าประจำมาแล้วครับผมร้านข้าวแกงน้องส้ม อร่อยทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ
แซ่บเหมือนแม่ค้านั่นแหละ
นี่แซ่บเหมือนแม่ค้า อันนู้นน้องบีสวัสดีครับน้องบี มาเหมือนเดิมนะครับน้องบี
มาส่งกับข้าวเหมือนเดิม
นี่น้องบีนะครับ เดี๋ยวจะ ไปหาน้องบีนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปดูของดี ของน้องบีอะไรอีกไม่รู้นะฮะเดี๋ยวติดตามชมนะครับบรรดา FC ทุกท่านนะครับนี่น้องบี นี่ ขอบคุณครับน้องบีครับ
บีหลวงตาเข้ามายัง
นี่นะฮะกับข้าวน้องส้ม นี่ อร่อยทุกอย่างนะครับน้องส้มอันนี้ผัดบวบ
มีแลกแบงค์20แจกซองใส่บาตร
ไม่มีเลยจ้ะ มีแบงค์ร้อยใบเดียวจ้ะ
นี่นะฮะ
พี่ตัวอะไรละจ้า
บรรยากาศ
ยายสวัสดีค่ะ ไม่แก่เลยนะคะ
สวัสดีครับคุณยาย
ยายจะได้ไม่เหงา
นี่
มันก็เหงาอ่ะ
รอใส่บาตรนะครับคุณยายเนาะ
เดี๋ยวใส่บาตร
โอ้ครับ ครับผมนี่ก็คือ เป็นบรรยากาศ นี่นะฮะเช้าๆบรรยากาศที่ร้านน้องส้มนะฮะลูกค้าก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ต้องมาเช้าๆนะข้าวแกงน้องส้มนะ ถ้ามาสายนี่หมดนะฮะ นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับนี่ลูกค้ามาแล้วนะ ร้านข้าวแกงน้องส้มนะครับ นี่มาอุดหนุนกันได้ครับ
ป้าหมวยไม่ตื่น
นี่น่าทานทุกอย่างนะครับ นี่
20 40 บาทค่ะโอ้ยน้ำปลาไม่มีตังค์ทอนเลย
ครับผม
มีแบงค์ย่อยให้หนูป่ะ
ไม่มีเลย
พี่หน่อยเอาอะไรคะ
เอาต้มยำ
นี่นะฮะ
ต้มยำ
เอาเช้าได้เธอลูกชายคนโตพี่อยากกิน
ค่ะ เอาทุกอย่าง
แล้วก็ผัดหยวก พอละ